มาค่ะวันนี้พี่ทิพย์จะมาพาทำเสื้อมัดย้อมลายดอกไม้ตรงกลางนะคะ ซึ่งวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็เตรียมเสื้อนะคะ อันนี้พี่ทิพย์จะใช้เป็นชุดเดรสกระโปรงยาวนะคะ อันดับแรกเพื่อนๆพับครึ่งผ้านะคะแล้วก็พับครึ่งตามในคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็พับเป็นทบๆแบบในคลิป พับตามคลิปได้เลยค่ะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยหาผ้ามาม้วนพับตามไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอจะดีแบบมากๆนะคะ แล้วก็พับ จับจีบจับอะไรให้เรียบร้อยนะคะ พับ ม้วนมาพับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งลายนี้ม้วนมันเหมือนลายแบบยากอะแต่จริงๆแล้วแบบ มันพับแบบง่ายๆนะเสร็จแล้วเราจะจับมุมนะคะ เพื่อนๆสังเกตตรงพื้นปูกระเบื้องอะ แล้วก็สังเกตชุดที่พี่ทิพย์มัดนะคะว่าพี่ทิพย์มัดตรงมุมเฉียงนะคะ ม้วนเข้าหาตรงมุมเฉียงนะคะ มันจะมีมุมตรงนะคะกับมุมเฉียงนะคะเพื่อนๆม้วนเข้าหาตรงมุมเฉียงตามในคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้มือประคองผ้าไปด้วยนะคะ เส้นลายมันจะเกิดขณะนี้แหละค่ะขณะที่เราม้วน ให้มันเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรัดด้วยหนังยางนะคะ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยค่ะ แบบพี่ทิพย์ไม่เคยทำเลยอ่ะมันยากไหมอะไรไหมนะคะก็ ทิพย์อยากจะบอกว่า มีเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยเริ่มต้นมาจากการไม่เคยทำเลยสักคนหนึ่งนะ <laughs> แล้วก็มาลงเรียนนะพี่ทิพย์จะมีวิธีทำแบบง่ายมากๆให้เลยนะคะ มัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ลงสีนะคะทิพย์ใช้สีม่วงนะคะและสีดำนะคะแต่เวลาลงสีเนี่ยมันจะแบบกลืนกันมากมันสีดำหมดเลยแต่จริงๆมันเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงทิพย์ก็ผสมเองนะคะก็คือเอาสีฟ้าและสีชมพูเนี่ยผสมใส่กันนะคะเราก็จะได้เป็นสีม่วงนะคะ ก็ในเซต ชุดย้อมชุดหัดย้อมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกสีย้อมเองได้นะคะหรืออาจจะเลือกแม่สีก็ได้นะคะเราไปผสมสีเพิ่มเอานะคะ ก็นักเรียนหลายๆท่านก็ส่วนใหญ่ก็ให้พี่ทิพย์จัดให้เลยค่ะครู <laughs> คิดไม่ออกไงว่าแบบจะเอาสีไหนตัดกับสีไหนดีนะคะ แล้วก็ลงสีเสร็จแล้วเราจะหมักผ้าไว้1คืนนะคะ8-12 ชั่วโมงนะคะเสร็จแล้วเราก็นำมาล้างน้ำเปล่านะคะแล้วก็ เราจะไปสู่ขั้นตอนถัดไปนะคะนี่ก็จะเป็นลายชุดที่ได้นะคะ ก็จะเป็นชุดที่นางพี่ทิพย์ย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วนางแบบของเราก็ ใส่สวยสง่านะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ย ท่านไหนสนใจนะคะการทำมัดย้อมอยากจะมีอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมหรือ อาชีพหลักเนี่ย ทิพย์ก็มีเป็นคอร์สย้อมผ้าแบบมืออาชีพจำหน่ายให้นะคะซึ่งในคอร์สนี้เพื่อนๆจะได้สีย้อมขนาด20 กรัม3ซองนะเลือกสีได้แล้วก็ กาวเพิ่มสีสดซองใสๆค่ะ2ซอง ตัวล็อกสีขวดสีเขียว2ขวดถุงมือ1อย่างให้ในเซตนะคะ เพื่อนๆจะได้เทคนิคเคล็ดลับ ซึ่งมันเป็นความลับของพี่ทิพย์ที่ใช้ทำเสื้อมัดย้อมขายเลยนะคะ ซึ่งพี่ทิพย์จะมีบอก ให้เฉพาะผู้ลงเรียนเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นผลงานของพี่ทิพย์เองนะก็จะเพื่อนๆจะได้เทคนิคนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องงมไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนอย่างที่พี่ทิพย์เคยลองนะนี่ก็จะเป็นผลงานของเพื่อนๆของเรานะที่โรงเรียนในคลาสแต่ละคลาสนะคะนี่คอร์สนี้พี่ทิพย์ก็จัดส่งฟรีทั้งแบบโอนและปลายทางด้วยนะคะ สนใจก็ทักแชทหาพี่ทิพย์ได้ตลอดนะคะ